คลิปไวรัลยอดวิวล้าน คนขับวินช่วยยายข้ามถนนกลางสายฝน ลูกสาวดูคลิปนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะคนในคลิปคือพ่อที่บอกว่าทำงานบริษัทมา ห้า ปี เรื่องนี้เกิดขึ้นในครอบครัวเล็กๆ ย่านชานกรุงเทพ พ่อวัย ห้าสิบสอง เคยทำงานบริษัทเงินเดือน สี่หมื่น แม่จากไปตั้งแต่ลูกยังเล็ก ลูกสาวคนเดียวชื่อมิ้น เรียนเก่งมาก สอบได้ทุนครึ่งหนึ่งโรงเรียนอินเตอร์ชื่อดัง วันที่รู้ผลสอบ พ่อดีใจมาก ลูกเก่งของพ่อ พ่อจะส่งลูกเรียนให้ได้ ไม่ว่าจะต้องทำยังไง มิ้นกอดพ่อ ขอบคุณนะคะพ่อ หนูจะตั้งใจเรียน แต่ค่าเทอมครึ่งหนึ่งก็ยังแพงมาก ปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บวกค่าหนังสือ ค่าชุด ค่ากิจกรรม รวมเกือบ สองแสน แล้วปีนั้นบริษัทพ่อก็ปิดกิจการ พ่ออายุ ห้าสิบสอง ส่งใบสมัครไปร้อยที่ ไม่มีที่ไหนเรียกสัมภาษณ์ ถ้าลูกรู้ว่าพ่อตกงาน ลูกจะเรียนต่อไหม พ่อตัดสินใจไปสมัครขับวินมอเตอร์ไซค์ ทุกเช้า พ่อตื่นตีสี่ ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวออกจากบ้าน บอกลูกว่าไปทำงานบริษัท แต่พอออกจากซอย พ่อจอดรถเปลี่ยนเสื้อ ใส่เสื้อวินสีส้ม แล้วขับรับผู้โดยสารจนค่ำ ห้าปีผ่านไป มิ้นขึ้นปีสุดท้าย เรียนดีมาก เธอไม่เคยสงสัยเลยว่าพ่อไม่ได้ทำงานบริษัท เพราะทุกเย็นพ่อกลับบ้านใส่เสื้อเชิ้ตเหมือนเดิม แล้ววันหนึ่ง เพื่อนในห้องแชร์คลิปในกลุ่ม ดูคลิปนี้สิ น่ารักมาก มิ้นเปิดดู คลิปยอดวิวล้านกว่า ในคลิป คนขับวินมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อส้ม ถอดเสื้อกันฝนของตัวเอง คลุมให้ยายคนหนึ่ง แล้วจูงมือยายข้ามถนนกลางสายฝน คนถ่ายคลิปพูดว่า นี่แหละฮีโร่ตัวจริง มิ้นดูคลิปจบกำลังจะปิด แต่เพื่อนพูดขึ้นมา ลุงคนนี้หน้าคล้ายพ่อเธอนะ มิ้นใจเต้นแรง กดดูคลิปอีกครั้ง หยุดภาพตรงหน้าลุงวิน ใบหน้านั้น รอยยิ้มนั้น ไม่ใช่คนหน้าคล้าย คือพ่อ เพื่อนถาม มิ้น เป็นอะไร หน้าซีดเลย มิ้นไม่ตอบ รีบเดินออกจากห้อง น้ำตาไหลพราก เย็นวันนั้น มิ้นรอพ่ออยู่หน้าบ้าน พ่อกลับมาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวเหมือนทุกวัน ลูก ทำไมไม่เข้าบ้าน นั่งอยู่นี่ทำไม มิ้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดคลิปให้พ่อดู พ่อเห็นหน้าตัวเองในคลิป หน้าซีด ลูก พ่อ พ่อ ขับวินมาห้าปีแล้วใช่ไหมคะ พ่อนิ่งไป แล้วพยักหน้า ตั้งแต่วันที่ลูกขึ้นปีสอง บริษัทพ่อปิด พ่อไม่อยากให้ลูกรู้ กลัวลูกอาย กลัวลูกลาออก พ่อแค่อยากให้ลูกจบ มิ้นกอดพ่อร้องไห้โฮ พ่อคะ หนูไม่เคยอายพ่อ พ่อขับวินส่งหนูเรียนอินเตอร์ มันยิ่งใหญ่กว่าผู้จัดการบริษัทอีก พ่อเป็นฮีโร่ของหนู ฮีโร่ตัวจริงเหมือนในคลิป พ่อกอดลูกแน่น น้ำตาไหล ลูกไม่โกรธพ่อหรอ ที่พ่อโกหก โกรธทำไมคะ พ่อโกหกเพราะรักหนู มิ้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดคอมเมนต์ใต้คลิปให้พ่อดู ลุงใจดีมาก นี่แหละคนดี อยากรู้จังว่าลุงเป็นใคร พ่อคะ คนล้านคนชมพ่อ หนูภูมิใจที่เป็นลูกพ่อ วันรับปริญญา มิ้นไม่ได้นั่งรถเก๋งมา เธอนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์พ่อมา พ่อใส่เสื้อวินสีส้ม ตัวเดิมที่อยู่ในคลิป บนเวที มิ้นพูดขอบคุณ ปริญญาใบนี้ขับมาด้วยเสื้อวินสีส้ม พ่อหนูเป็นฮีโร่ที่มีคนดูล้านครั้ง แต่สำหรับหนู พ่อเป็นฮีโร่มาตลอด ห้า ปี โดยไม่ต้องมีใครเห็น บางครั้งฮีโร่ตัวจริงไม่ได้ใส่ชุดสวย แต่ใส่เสื้อวินสีส้ม ตากแดดตากฝน ถ้าคุณยังมีพ่อ กลับไปกอดท่านเถอะ เพราะท่านอาจกำลังเป็นฮีโร่ โดยที่เราไม่เคยรู้